ขอต้อนรับ สู่คลิปเรียนภาษาจีนกับอาจารย์ชวน นะครับ คลิปนี้จะสอนบทที่4นะบทที่4นะมาเริ่มเรียนได้เลยครับ第四课第四ก็คือที่4ลำดับที่4เรียกว่า第四课ก็คือบทเรียน第四课บทเรียนที่4หรือบทที่4นะ第四课泰国泰国ก็คือประเทศไทยถ้าสองตัวนี้นะ泰国泰国ไทเสียงถอถุงไทกัวเสียงกอไก่ 人人ก็คือ คน人泰国人สามคำ泰国人แปลว่าคนไทย泰国人คนไทย我 คำนี้อ่านว่า我我แปลว่าฉัน ฉัน我我是ฉันเป็นฉันคือ是แปลว่าเป็นหรือคือหรือแปลว่าใช่ก็ได้是我是ฉันเป็น泰国人泰国人ก็คือคนไทย คนไทย泰国人我是泰国人ฉันเป็นคนไทย我是泰国人大家大家大แปลว่าใหญ่ เจียแปลว่าบ้านหรือครอบครัวต้าเจียก็แปลว่า ทุกคน แปลว่าทุกคนต้าเจียทุกคนนะสองคำนี้รวมกันแปลว่าทุกคนต้าเจีย是是แปลว่าเป็นหรือคือ泰国人คนไทย大家是泰国人大家是泰国人ก็คือทุกคนเป็นคนไทย大家是泰国人我有我แปลว่าฉัน有有แปลว่ามี我有ฉันมี两只手两只手แปลว่า สองมือ สองมือเรียกว่า两只手สองมือ两只ก็คือสองอัน两只สองอันสองตัว บอกหน่วยสองอันสองตัว两只手แปลว่ามือ我有两只手我有两只手ฉันมีมือ สองมือนะครับ หรือผมมีมือสองมือก็ได้นะครับ我有两只手我有ฉันมี我有两只足两只足ก็คือขาสองขา เท้าสองเท้าจูก็คือเท้า我有两只足我有两只足ฉันมี เท้า สองเท้าจูแปลว่าเท้าหรือตีน พูดภาษาชาวบ้านเรียกว่าตีน จู我有两只足ฉันมี เท้าสองเท้า สร้างเมี่ยน สองคำนี้อ่านว่าสร้างเมี่ยน สร้างเมี่ยนข้างบน เนี่ยข้างบนเรียกว่าสร้างเมี่ยน สร้างเมี่ยนข้างบน有有แปลว่ามีซิงซิง เสียงสามัญสองคำเลยซิงซิงก็คือดวงดาวซิงซิงดวงดาว上面有星星上面有星星ข้างบนมีดวงดาว上面ข้างบน上面也有也有ก็คือ ก็มี也有也แปลว่าก็也有也有ก็มี月亮月亮ก็คือ ดวงจันทร์พระจันทร์ดวงจันทร์เรียกว่า月亮月亮上面也有月亮上面也有月亮ก็คือข้างบน ก็มี ดวงจันทร์ เข้าใจนะครับ ต่อไป我在我在คือฉันอยู่ที่在คำนี้คำเดียวแปลว่าอยู่ที่我在ฉันอยู่ที่下面ก็คือ ข้างล่างเรียกว่า下面下下เสียงสอเสือเมียนเสียงมอม้า下面คือข้างล่าง 看书看书看เสียงขอไข่看书เสียงสอสือซอโซ่ซู看书ก็คือดูหนังสือ ดูหนังสือเรียกว่า看书看书ดูหนังสือ我在下面看书我在下面看书ฉันอยู่ข้างล่างดูหนังสือ今天今天ก็คือวันนี้今天今天วันนี้是ก็คือเป็นหรือคือ几日ก็คือวันที่เท่าไหร่几日几日วันที่เท่าไหร่เพราะว่า几日ก็คือวันที่เท่าไหร่今天是几日今天是几日ก็คือวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่今天是几日日คำนี้ก็คือวันที่นะวันที่几日วันที่เท่าไหร่今天是วันนี้คือ今天是几月ก็คือเดือนอะไรก็คือคนจีนเดือนก็คือนับเดือน1ถึงเดือน12เดือน1ก็คือเดือนมกราเดือน2ก็คือเดือนกุมภาก็นับ1ถึง12นะ今天是几月今天是几月ก็คือวันนี้คือเดือนอะไร大家ก็คือทุกคน大家大家ทุกคน问问ก็คือถาม问老师老师ก็คือครู老师问老师ถามครู问老师大家问老师大家问老师ก็คือทุกคนถามครูนะครับ老师说老师说老师ก็คือครู说ก็คือพูดพูดว่า说老师说一年นะ一年ก็คือ1ปี一年一年1ปี年ก็คือปี有有แปลว่ามี12个月12เดือน12个ก็คือจำนวน12 12ก็คือ12 12个月ก็คือ12เดือน12个月一年有12个月，一年有12个月ก็คือ1ปี มี12เดือน我们说我们ก็คือพวกเรา我们说พวกเราพูดว่า一年1ปี有有แปลว่ามี三百三百ก็คือ300六十五ห้า65 65六十五六十五65天ก็คือวัน365天365วัน365天365天365วัน一年有365天一年有365天ก็คือ1ปีมี365วันเข้าใจนะครับ ต่อไปต้าเย่ก็คือเดือนที่มี31วันเรียกว่าต้าเย่ต้าเย่เดือนที่มี31วัน有แปลว่ามี有31天31天ก็คือ31วัน31天31วัน大月有31天大月有31天ก็คือ เดือนใหญ่ก็จะมี31วัน小月ก็คือเดือนเล็กเดือนเล็กก็คือเดือนที่มี30วัน小月有30天ก็มี30วันเดือนเล็ก ก็มี30วัน小月有30天小月有30天เดือนเล็กก็จะมี30วัน最小月最小月ก็คือเดือนที่เล็กสุด เดือนที่เล็กสุด有28天มี28วันก็คือเดือนกุมภาพันธ์นะฮะมี28วัน有28天有28天เดี๋ยวเพิ่มนิดหน่อย โอเคนะต่อเนื่องนะครับจุ้ยเสี่ยวเย่ก็คือเดือนที่เล็กที่สุดจุ้ยเสี่ยวเย่有28天มี28วัน有28天最小月有28天เดือนที่เล็กสุดมี28วัน四年ก็คือ4ปีเรียกว่า四年有29天มี29วัน有29天一次ก็คือ1ครั้ง1ครั้งก็คือ一次一次1ครั้งชื่อก็คือครั้ง四年有29天一次ก็คือ1ปี มี29วัน1ครั้ง四年有29天一次เข้าใจนะครับ ทีนี้ก็ จะอ่านภาษาจีนให้ฟังอีกรอบหนึ่ง第四课泰国人我是泰国人大家是泰国人我有两只手我有两只足上面有星星上面也有月亮我在下面看书今天是几日？今天是几月？大家问老师。老师说，一年有12个月。我们说，一年有365天。大月有31天，小月有30天。
最小月有28天。四年有29天一次。อันนี้เราก็มาถามตอบภาษาจีนนะครับที่เรา เรียน เมื่อกี้นี้นะครับ ว่นตาว่นก็คือถามตาก็คือตอบนะว่นตาถามตอบ你是ก็คือคุณเป็น你是คุณเป็น哪里เสียงนอหนูนะ哪里หลีเสียงลอลิง哪里人ก็คือคนที่ไหน哪里人คนที่ไหน你是哪里人你是哪里人คุณเป็นคนที่ไหน我是我是ฉันเป็น泰国人คนไทย我是泰国人我是泰国人ฉันเป็นคนไทย大家是哪里人大家是哪里人ทุกคน เป็นคนที่ไหน大家是哪里人大家是泰国人大家是泰国人ก็คือ ทุกคนเป็นคนไทย大家是泰国人你有ก็คือคุณมี你有คุณมี你有几只手แขนมือกี่มือมือกี่มือเรียกว่า几只手你有几只手你有几只手ก็คือคุณมีมือกี่มือ我有两只手我有两只手ฉันมีมือสองมือ ถามว่า你有几只足คุณมีเท้ากี่เท้า你有几只足你有几只足คุณมีเท้ากี่เท้า我有两只足我有两只足我有两只足ฉันมีเท้าสองเท้า ต่อไปนะครับ你看ก็คือคุณดู你看上面ก็คือข้างบน有什么有什么แปลว่ามีอะไร什么ก็คืออะไร你看上面有什么你看上面有什么คุณดูซิข้างบนมีอะไร ตอบว่า上面有星星上面有星星ก็คือข้างบนมี ดวงดาว上面有星星ถามต่อว่า上面也有什么上面也有什么ข้างบนมีอะไร ตอบว่า上面也有月亮上面也有月亮ข้างบนก็มี ดวงจันทร์ ถามต่อว่า你在下面คุณอยู่ข้างล่าง做什么你在下面做什么คุณอยู่ข้างล่างทำอะไร ตอบว่า我在下面看书我在下面看书ฉันอยู่ข้างล่างดูหนังสือ我在下面看书请问ก็คือ ขอถาม请问ถ้าเราอยากถามใครพูดคำว่า请问ขอถาม今天是几日วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่今天是几日请问今天是几日请问今天是几日ขอถามวันนี้วันที่เท่าไหร่ แก้ตัวหนังสือนิดนึง今天是ก็คือวันนี้คือ今天是一日ก็คือวันที่หนึ่ง一日今天是一日今天是一日วันนี้เป็นวันที่หนึ่ง ถามต่อว่า请问ขอถาม请问今天是几月今天是几月วันนี้เป็น เดือนอะไร今天是วันนี้เป็นวันนี้คือ一月份ก็คือ เดือนที่หนึ่ง แก้ตัวหนังสือนิดนึงนะครับ一月份ก็คือเดือนที่หนึ่งก็คือเดือน มกราคมหรือมกราคมนะครับ一月份今天是一月份今天是一月份วันนี้เป็นวันเดือนมกราคม一月份ต่อไปนะครับ老师说什么老师说什么คุณครูพูดอะไร老师说老师说คุณครูพูดว่า一年หนึ่งปี有12个月有12个月มี12เดือน一年有12个月หนึ่งปีมี12เดือน ถามต่อว่า你们พวกคุณ你们说什么พูดอะไร你们说什么你们说什么พวกคุณพูดอะไร我们说พวกเราพูดว่า我们说一年一年หนึ่งปี有365天有แปลว่ามี300 365天ก็คือวัน一年有365天หนึ่งปีมี365วันต้าเย่ก็คือเดือนที่มี31วันเดือนใหญ่เรียกว่าต้าเย่有几天มีกี่วัน大月有几天เดือนใหญ่มีกี่วัน大月有เดือนใหญ่มี31天31天ก็คือ31วัน大月有31天เดือนใหญ่มี31วัน小月ก็คือเดือนเล็กนะ有几天มีกี่วัน小月有几天เดือนเล็กมีกี่วัน小月有30天小月有30天ก็คือเดือนเล็กมี30วัน最小月ก็คือเดือนเล็กที่สุด最小月有几天มีกี่วัน有几天最小月有几天เดือนที่เล็กสุดมีกี่วัน最小月有28天最小月有28天เดือนที่เล็กสุดมี28วัน四年4ปี四年有29天มี29วัน有29天一次ก็คือ1ครั้ง四年有29天一次四年有29天一次ก็คือ 4 ปีจะมี 29 วัน 1 ครั้ง เข้าใจนะครับ ถามตอบ ก็ขอจบคลิปนะครับ บทที่ 4 นะครับ สอนและบรรยายโดยอาจารย์ชวนนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ใจเจียน。